สวัสดีจากสวนนะคะทุกคนหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้ก็มาพร้อมกับคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการเตรียมแปลงปลูกพริกกันนะคะ โดยในคลิปนี้ก็จะมีตั้งแต่วิธีการเตรียมดิน การปูพลาสติกคลุมดิน ตลอดไปจนถึงวิธีการต่อสายน้ำหยดค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่วิธีการเตรียมดินกันก่อนนะคะ โดยเราก็จะไถยกร่องนะคะ เป็นแถวๆประมาณนี้นะคะ ในวิดีโอนี้จะเห็นว่าร่องจะแคบหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้พยางแค่เจาะแค่1รูนะคะ ก็คือต้นเรียง1นะคะ ก็จะประมาณนี้ ไถเสร็จมาปรุงดินกันค่ะ ก็ใส่สารตามนี้นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอค่ะ สารกำจัดแมลง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโพลีดานนะคะ และมีโดโมไมต์ที่เป็นสารปรับปรุงดินค่ะ หน้าตาก็ใส่เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะ ผสมกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการไถกลบนะคะ ก็เพื่อเป็นการผสมสิ่งที่เราปรุงลงไปในดินให้มันเข้ากับดิน แล้วก็เป็นการช่วยเจือจางสารต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าหากรากพืชโดน พวกปุ๋ยของเราเนี่ยค่ะ มันจะถ้าโดนโดยตรงเนี่ย มันจะเปื่อยเน่าตายหรือว่าเค็มเกินไปนะคะ ก็ทำการไถกลบกันก่อนนะคะ แล้วก็ยกให้เป็นนูนๆแบบนี้ค่ะ สวนของเรานิยมทำเป็นหลังเต่านะคะ ก็ช่วยให้พืชสวยพืชงามเพื่อที่จะรากหากินได้แบบได้กว้างขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้พอกลบแล้ว
กลบเรียบร้อย
พอไถเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่การวางสายน้ำหยดกันนะคะ แล้วก็ทำที่ตั้งเหล็กตรงนี้เองนะคะ ก็คือ ใครอยากจะ adapt หรือว่าเห็นว่าเอ้ยช่วยง่ายต่อการดึงดีก็สามารถนำไปทำกันได้นะคะ สามารถดูตัวอย่างได้จากตรงนี้ขนาดก็ตามที่ขึ้นเลยนะคะ ก็ม้วนหนึ่งมี100เมตรค่ะ อันนี้เป็นแบบรูเดียวนะคะแล้วก็วิธีการวางเนี่ยแนะนำว่าให้หงายขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยประสบการณ์เราแล้วเราเคยคว่ำลงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ work ค่ะ ก็คือมีการอุดตันพวกน้ำปุ๋ยที่เราปล่อยไปอ่ะมันอุดตันนะคะ หรือว่าเศษดินที่ติดกับดินกับสายน้ำหยดที่เราวางเนี่ยมันทำให้เกิดการอุดตันนะคะ ซึ่งก็เราได้ทำการทดลองหงายขึ้นเปลี่ยนแผนนะคะ หงายขึ้นหลายครั้งแล้วก็ได้ผลดีค่ะ ก็คือไม่อุดตันแล้วก็น้ำไหลสะดวกกว่านะคะ ก็แนะนำว่าให้หงายขึ้นกันนะคะ
ก่อนอื่นเราก็จะ ทำการตอกไม้ไผ่นะคะ เตรียมรอเป็นที่มัดนะคะ เอามามัด โอเคแบบนี้นะคะ ปกติก็จะให้อีกคนนึงรออยู่ฝั่งนู้นนะคะ เพื่อความรวดเร็วแต่ว่า เรามาถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยต้องกลับไปกลับมา ต้อง อยู่ตรงกลาง
แล้วก็เผื่อไว้ใส่อันนี้จ้ะ ใส่ท่อน้ำ เวลาเราตัด เราก็ต้องเผื่อไว้
แล้วเราตัดนะคะ เราต้องเผื่อไว้ต่อกับท่อน้ำที่จะ
เดินมา
เดินมานะคะ เห็นว่าเราตัดยาวกว่าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็น ปลายปิดนะคะ แต่ฝั่งนี้จะเหลือไว้ประมาณ นี่นะคะ ฝ่ามือหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเจาะรูผ้ายางเสร็จนะคะ เราก็จะเอาใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้นะคะ นี่ ดึงออกไป จะเห็นว่า ไม่พันกันนะคะ สะดวกนะคะ มีบางครั้งค่ะที่ก็พันบ้าง
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เอามาให้ชมกันนะคะ ตัวเหล็กตัวนี้นะคะ ตัวเดียวกับที่ใช้ดึงสายน้ำหยดเลยค่ะ ก็คือทำครั้งเดียวได้ทั้งพยางแล้วก็สายน้ำหยดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ถ้ามาใช้กับปูพยางก็ประมาณนี้ อันนี้คือพยางที่ใช้ ที่ซื้อมาแบบเจาะรูแล้วนะคะ ก็จะสะดวกแบบนี้เลย แต่ว่าคลิปนั้นก็คือจะเป็นแบบที่เราเจาะรูเองนะคะ ก็ประมาณนี้ เอาไปใช้กันดูได้นะคะ อะไรที่เป็นประโยชน์ พอดึงไปจนสุดแล้วนะคะ ก็ทำการตัดนะคะ ก่อนตัดก็แนะนำว่าให้ดึงให้ตึงๆสุดแรงเลยนะคะ เพื่อที่พยางเราจะ ตึงนะคะ เพราะว่าแนะนำว่าการปูพยางเนี่ยเป็นไปได้ก็ตอนที่แดดร้อน <laughs> หรือว่าแบบตอนช่วงแดดๆ เพราะว่าพยางเขาจะมีความยืดนะคะ ก็ถ้าปูตอนเย็นๆค่ำๆเขาจะหดตัวแล้วคราวนี้พอแดดออกอะค่ะ เขาจะ แบบ ยานๆหย่อนๆก็จะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่เนาะ ตัดเสร็จก็ใช้ดินถมหัวถมท้ายนะคะ ก็แบบนี้เลยเพื่อยึดพยางไว้ให้อยู่นะคะ
ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการกลบผ้ายางให้ดูกันนะคะ ถ้าสองคนทำจะง่ายนะคะ เหยียบไว้ก่อน แล้วก็ ตักดินมากลบ จัดระเบียบก่อนนะคะ แล้วก็เช็คดูให้แน่ใจว่าสายน้ำหยดเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ตกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ถ้ามี2คนช่วยกันก็จะง่ายเลยนะคะ ตึงฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ใช้ดินถมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถามว่าคนเดียวทำได้ไหม ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็นั่นแหละเนี่ยทำฝั่งขวาก่อนแล้วก็ค่อยข้ามมาฝั่งซ้ายนะคะ ก็ จะช้าหน่อยแล้วก็เหนื่อย <laughs> อันนี้ก็พามาดูระบบน้ำกันนะคะ ก็ใช้ รถไถน้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนั้นจะถังสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นถังปุ๋ยเวลาที่เราต้องการใส่ปุ๋ยน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ ต่อท่อลงไปที่สระน้ำนะคะ แล้วก็สูบน้ำขึ้นไป ทางผ่านท่อปล่อยไปตามสายน้ำหยดนะคะ นี่เลย อุปกรณ์ในการติดตั้งน้ำหยดนะคะ ก็จะมี วาล์วเทปน้ำหยดนะคะ เพื่อที่จะต่อเข้ากับเทปน้ำหยดนะคะ ตรงนี้สีดำๆเนี่ยเรียกว่าเทปน้ำหยดนะคะ
แล้วก็อุปกรณ์สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือสว่านนะคะ ไว้เจาะท่อค่ะ ส่วนหัวเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่มิลนะคะ สามารถบอกที่ร้านซื้อได้นะคะ ว่าไว้สำหรับเจาะ รูติดตั้งน้ำหยดนะคะ เขาก็จะจัดให้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ไว้แบบเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ ไว้สำหรับ ตัด สายนะคะ เพื่อให้พอดีนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการสาธิตกันเลยค่ะ บางคนถามว่าสว่านนะคะ สามารถใช้ไฟได้จากที่ไหนนะคะ ก็นี่ค่ะ เรามีแบตนะคะ สว่านแบตนะคะ อยู่ที่ทุ่งนาไม่มีไฟฟ้านะคะ นี่กลางแจ้งแบบนี้ นี่
ตะไบให้เรียบๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ต่อเข้ากับตัว แหวนรองเนี่ยค่ะ ที่เป็นยางพลาสติกนะคะ รองเพื่อที่จะต่อเข้ากับตัว หัวก๊อกวาล์วเทปนะคะ เนี่ยค่ะ ดันเข้าไปเลย แน่นๆ
นี่ นี่เวลาออก เปิด นี่
อันนี้เราก็ทดลองระบบก่อนนะคะว่าน้ำไหลหรือเปล่านะคะ ดึงสายน้ำหยดที่เรามัดไว้กับไม้นะคะก็ดึงออกมาเลย แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่าสายน้ำหยดเนี่ยหงายขึ้นหรือเปล่า แล้วก็อยู่ตรงกลางไหมนะคะ พอเช็คเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ตัดเลย ตัดให้เท่ากับ ตัวหัวก๊อกเรานะคะ ให้ไม่ยานเนาะ ให้พอดีพอดี ตึงๆ พอตึงมือนะคะ แล้วก็สวมเข้าไปเลยค่ะ
อาจจะยากนิดนึง ก็ใช้ไม้ช่วยนะคะ นี่ ระวังฝุ่นด้วยนะคะ เข้าไปแล้วก็ หมุน ลองดึงดูค่ะ ว่าได้ไหม โอเค ตึงเรียบร้อย แล้วก็เปิด น้ำออกตรงนี้ ให้มันพอดีกับรูนะคะ เพราะว่าถ้ารูเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าจะไม่มีน้ำให้กับต้นที่จะมาปลูกตรงนี้นะคะ โอเค
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปลูกมือใหม่หรือว่าคนที่ปลูกอยู่แล้ว แล้วก็มาดูพอจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ